ไปรับได้คนละกี่โลข้าว
ได้เยอะอยู่ยาย
เอาครึ่งร้อยได้ไหม
สวัสดีครับนี่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ยายมาเป็นรถพ่วงเลยครับนี่ <laughs> มาพร้อมบัตรยายเนาะ
สองครอบครัว
นี่ครอบครัวครับพวกเรามา อบอุ่นอ่ะเช็คให้ยายก่อนแล้ว เดี๋ยวให้เช็คให้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวลองเช็คดูก่อนครับ เดี๋ยวเช็คดูก่อน วันนี้ลูกค้าพวกเราน่ารักมากๆครับ เงินเข้าก็มาเลย ไม่ไปร้านอื่นครับมาร้านเราเนาะ มาร้านเรา
เอา20 โล
จ้าเดี๋ยวเช็คให้ก่อนเด้อ
ข้าวแข็งอันนี้เอาข้าวนี้เอาข้าวนี้
อันนี้ข้าวเก่าแต่ผมแนะนำข้าวใหม่ดีกว่า
ไม่เอา
ไม่มันไม่ใช่ใหม่ปีนี้หนึ่งปี
มัน
อ๋อชอบแบบจ้า เราก็ยัดเยียดลูกค้าลูกค้าไม่เอาครับ
ใส่เม็ดเดียวยังเต็มหม้อเลยนะเนี่ย
<laughs> นี่ฮะ
20 โล
ลองเช็คบัตรแล้วบัตรเช็คเดี๋ยวก็ นู่น เช็คดูก่อนครับ
10 โลเป็นเท่าไหร่
นี่ฮะลูกค้าเราน่ารักมากครับ เงินเข้าคิดถึงเราเลย มาร้านนี้น่ารักอยู่แล้วครับบริการดีเนาะ ไม่พอใจด่าเลยนะครับ
ไม่เป็นไร
<laughs> ไม่ด่าเรานะ
แถมนะ
<laughs> ฮะ
ยิงเลย
แถมเลยแถมเลยของผมเนี่ยผมบอกให้แถมแถมได้เลยเข้าไหม500 บาทนะ จัดการให้เลย
ได้400
อะไรครับ
มีบัตรสวัสดิการแล้วค่ะ
จ้า
เขาบอกว่าเป็นกระสอบใหญ่ได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวเช็คดูตังค์ให้อ๋อเราได้หมดแหละ
เอาลองมานี้ดู
ลองดูก่อนครับ โอ้แป๊บหนึ่งเด้อ อ๋อเรามีหลายใบก็รวมกันได้หมดนี่ฮะ
เอาแม่เหลือ100เอา10 โล
ก็จะชุลมุนชุลกีนิดนึงนะครับเพราะว่าวันนี้ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เขาช่วยมาเรามา500 บาทครับ
ของยายคนนี้เอา15 กิโลเด้อ
มาพี่มาดูข้าวข้างในมาพาพี่เข้ามาดูข้าวข้างในยืนตรงนั้นไม่เห็นข้าว มาขายของต้องแนะนำ อันนี้ข้าวที่3พี่อันนี้ที่2อันนี้900นี่700จ้า ได้ครับผมได้ครับ2 ใบ เดี๋ยวสแกนก่อนค่อยๆยกขึ้นรถ หมูไก่ทางนู้นเด้อ ยายไปเอาหมูเอาไก่ฝั่งนู้นเด้อ หมูไก่สแกนได้เหมือนกัน ได้ทุกอย่างครับ
ค่ะนั่งอยู่บนรถนะลูก
นั่งบนรถครับ
ให้ดูได้ว่าได้กี่บาท ไม่ใช่ดูให้หนูได้ว่าได้กี่บาทของหนู
อ้าวทำไมร้านข้าวสารคนยืดเยอะนะครับร้านหมูเงียบเลยฮะ ต้องเรียกลูกค้าด้วยเรียกแขกด้วย ชะเง้อมองเขาทำไม <laughs> ลูกค้าวะ พวกเราพามาดูบรรยากาศครับช่วงเช้าครับผม
ไม่มีอะไร
มีทุกอย่างครับหมูไก่ผักผลไม้ร้านนี้ขายทุกอย่างเหมือนกันจ้าร้านเดียวกัน เชิญเชิญเชิญ เนี่ยเชิญข้างในเลยไปดูสินค้า สาวๆน้องๆอ่ะดูแลลูกค้าผมหน่อย นะเอาลูกค้ามาให้ หมูบดราคาเท่าไหร่แจ้งด้วยเนื้อไก่ยังไงแจ้งเลยยายเชิญดูด้านในเลย นี่ครับลูกค้า มาจากร้านหมูร้านไก่เนี่ยเดินข้างหน้าค่ะเดินข้างหน้าเข้ามาข้างหน้ามาเดินหาลูกค้าด้วยไหม แนะนำลูกค้าเขาไม่เคยเข้ามาเขาไม่รู้หรอกว่าของเราอยู่ตรงไหนเนาะ เดินแนะนำลูกค้าครับ เป็น พนักงานที่ดีก็ต้องแนะนำลูกค้าพูดจาเพราะๆนี่เห็นไหม ผมแนะนำมาร้านนี้ต้องได้ขายครับไม่ขายไม่ให้ออก บัตรไม่กลัวต้องกลัวหายายมีรูปอยู่ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวให้เดี๋ยวจัดการให้ยายเดี๋ยวไปทางนู้นแหละ สินค้าเรามีครับชูรสน้ำปลา เกลือ มีทุกอย่างครับผมน้ำจิ้มรสดงรสดีมีหมดครับเลือกเลยครับเด้อ เลือกเลยเลือกเลย ให้เจ๊ก่อนเด้อ ฮะ ซื้อข้าวสารเสร็จก็กรอกไปซื้อหมูครับราคาตั้งเด้อราคาตั้ง เอาขึ้นด้วย อย่าเอาเยอะเอาเยอะมัน จะละลาย เมื่อกี้ลูกค้าฝั่งร้านข้าวสารครับตอนนี้โยกย้ายมาร้านหมูฮะ ซื้อเมื่อกี้เองครับ
ซื้อแล้วซื้ออีกนี่รางวัลที่หนึ่งเด้อนี่
โอ้ยรางวัลที่หนึ่งสู้มองเลยมากรางวัลที่หนึ่งหมดแหละ มีใบกี่บาทเนี่ย
363ได้จ้า
คนหนึ่ง350เลยคนหนึ่งเนี่ย ฉันลงซื้อหมดเลยนะ
อืม
ยายก็มาไม่เวงให้ผมเลยเนาะ
มันแบ่งบ่ได้
บอก
ถ้าแบ่งได้ยายแบ่งแล้ว อ้าวมาว่าจักสุด
ซื้ อวันหนึ่งนี่ มันไม่มีเงินซื้อหลายปันนะ อะไรครับ ได้เลยได้เลย น้องๆบริการลูกค้าด้วยครับพี่ต้มมาช่วยหน่อย นะฮะลูกค้าเริ่มเข้ามาครับช่วง2 โมงเช้าครับ เราบริการลูกค้าดีครับพูดเพราะๆครับถามลูกค้าด้วยเอาอะไร ยิ้มแย้มแจ่มใสครับผม ไปชมบรรยากาศครับ บทหยาบใช่ไหมบทหยาบไม่ใช่ค้าอย่างงี้บทหยาบเรื่อยๆไม่ได้เพราะ นี่เนื้อสวยๆครับเมื่อบดสวยๆครับ ของ CP ครับ พวกเราใช้สินค้า CP ทั้งหมดที่มาบดครับตั้งเนื้อฮะ เนื้อ CP ครับ พวกเราบดเองครับ ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพครับของ CP ครับ ซื้อไปแล้วเนี่ย ต้องกลับมาซื้อซ้ำครับ เพราะว่าหมูบดอะไรสวยจังเลยกินอร่อย <laughs> นี่ฮะ ตรงนี้จะคึกคืนนิดนึงฮะ เดินตามลูกค้าสักคนหนึ่งนะครับบริการลูกค้าด้วยครับ ก็ต้องขออภัยลูกค้าครับช่วงเวลาช่วงนี้ก็จะมาพร้อมๆกันเนาะ ก็เลยพา FC พวกเราหรือท่านใดที่เข้ามาชม YouTube เราได้เห็นบรรยากาศช่วงเช้าของเราครับ กับ ร้านคนินทรฟู้ดโดย CP ครับ สินค้า มาเอาว่าวิมาคนหนึ่งมา อันนี้อร่อยนะครับตับไก่ตัวนี้เอาแบบอยากได้แต่ตับบ่
ได้แต่จับ
เลือกได้ฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวเลือกให้เองได้ง่ายๆ ขอคนหนึ่งครับเลือกตับไก่ให้หน่อยแล้ว
ขายดีนะนี่
จ้าขายดีครับก็พี่ๆมาเลยถึงขายดีถ้าพี่ไม่มาจะขายดีได้ไง สักครู่นะครับเดี๋ยวเลือกให้เด้อเอาแต่ตับให้เลย ทีละคนทีละคนนะคะเอาเลยจัดเลยเอาจัดไปเองเลย ไม่เป็นไรถุงใหญ่นะเลือกเอาเลยฮะ ลูกค้าเข้ามาฮะ มาเลือกใช้บริการ ร้านเราครับ เอาเครื่องมาแล้ว ร้านหมูก็จะขายดีครับช่วงนี้ครับ ร้านข้าวก็น่าจะใช้สายครับเพราะว่าข้าวสารจะซื้อช่วงสายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับกับร้านคนินทรฟู้ดครับกับร้านค้าข้าวเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับผมคลิปนี้ขออนุญาตจบไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ